แกะกล่องพรีวิว TECNO SPARK ยี่สิบ Pro แรมจุใจให้ความบันเทิงเต็มอิ่ม สวัสดีครับ มาพบกับผมทีม IT Fast อีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ทาง Tecno Mobile ก็ได้ส่ง สาม สมาร์ทโฟนครับ สาม รุ่นย่อยนะครับ กับตระกูล TECNO SPARK ยี่สิบ Series นะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับ ก็จะมีทั้ง TECNO SPARK ยี่สิบ ซี TECNO SPARK ยี่สิบ และ TECNO SPARK ยี่สิบ Pro นะครับ ซึ่งผมจะมาแกะกล่องรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ แต่ในคลิปนี้จะมาพรีวิวกันก่อนกับ TECNO SPARK ยี่สิบ Pro นะครับ แต่ก่อนอื่นผมจะมาขอไล่สเปคของแต่ละรุ่นย่อยกันก่อนครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ TECNO SPARK ยี่สิบ ซี นะครับ มีหน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดหก นิ้วนะครับ เอช ดี Plus นะครับ แล้วก็มีค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ พร้อมด้วย Touch Sampling Rate หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ มี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Screen Body to Ratio นะครับ สองร้อยหกสิบเก้า Pixel per inch มีความสว่างสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ nit นะครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ กันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสาม ครับ เป็น Dual Speaker ด้วยนะครับ อ่า มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วย ซี พี ยู เป็น ที หกศูนย์หก นะครับ อ่า ให้ความจำครับ แรม สี่ กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกเลยครับ โอ้โห สเปคจัดเต็มมากเลยครับ เพียงเครื่องเดียวครับ ราคา อ่า อย่าเพิ่งบอก อย่าเพิ่งบอก อ่า อย่าเพิ่งบอกราคา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวจะบอกทีหลัง อื้อหือ สเปคจัดเต็มมาก อ่า เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ Dual Speaker ดี ที เอส Hi-Res โอ้โห โอ้โห เสียง เสียง เสียงนี่สุดยอดมากนะ จะเสียงดีมากเลยนะครับ ให้กล้องหลังมานะครับ ความเลนส์หลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ มีไฟแฟลชแบบ Dual Flashing Flashlight นะครับ แล้วก็มีกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซลครับ ดีไซน์เป็นแบบ Stylish Design นะครับ Hole Screen นะครับ เป็น จอกล้องเจาะรูนะฮะ กล้องหน้าแบบเจาะรูนั่นเองครับ อืม สุดยอดนะครับ โอเค อ่า ราคาเดี๋ยวบอกทีหลังดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับสเปคของ อ่า TECNO SPARK ยี่สิบ นะครับ รุ่นนี้ อ่า รุ่นนี้ รุ่นนี้สวยมากเลยอ่ะ สวยมาก สวยมาก TECNO SPARK ยี่สิบ นะครับ ก็จะมีหน้าจออยู่ที่ หกจุดหก นิ้ว เอช ดี Plus นะครับ มีค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ พร้อมด้วย Touch Sampling Rate หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ เอ่อ ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Screen to Body Ratio นะครับ สองร้อยหกสิบเก้า Pixel per inch นะครับ ความสว่างอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ nit นะครับ กันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสาม ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ ซี พี ยู เป็นแบบ จี แปดสิบห้า นะครับ Helio จี แปดสิบห้า ครับ ให้แรมมาที่ แปด กิกนะครับ ส่วนรอมให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก โอ้โห จัดเต็มความจุมากเลย แล้วก็มีลำโพงแบบ Dual Dual Speaker นะครับ ดี ที เอส นะครับ โอ้โห เสียงก็ดีแน่นอนครับ อ่า ให้กล้องหลังครับ เลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับ โอ้โห อ่าฮะ สุดยอดมากครับ ตัวนี้ แล้วมาต่อกันกับสเปคของ TECNO Spark ยี่สิบ Pro นะครับ ตัวที่เราจะได้แกะกล่องพรีวิวกันเองนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ ก็จะให้หน้าจอขนาด หกจุดแปด นิ้วใหญ่มาก หกจุดแปด นิ้วนะครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ โอ้ย Full เอช ดี Plus ด้วย Full เอช ดี ด้วย Full เอช ดี นะครับ ไม่ใช่ Full เอช ดี Plus Full เอช ดี นะครับ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เชียวนะครับ โอ้โห หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อยหกสิบ มี อ่า มีค่า อ่า Screen to Body Ratio อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามร้อยหกสิบเก้า พิกเซล per inch ครับ ความสว่างอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ nit กันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสาม ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ ซี พี ยู ซี พี ยู นี่ตัวเล่นเกมเลยครับ MediaTek Helio จี เก้าเก้า นะครับ ตัวนี้เล่นเกมมันแน่นอนครับ ให้มีมีอยู่ สอง รุ่นความจุครับ รุ่น แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก กับรุ่น แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก นะครับ โอ้ ถ้าแรมเยอะขนาดนี้ก็เล่นเกมกันมันๆแน่นอนครับ เกมไหนก็เอาอยู่ครับ แล้วก็ให้กล้องหลังเลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห ความละเอียดนี่สุดยอดนะ กล้องหลังเลนส์หลักนี่ อื้อหือ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ อ่า เอ่อ Dual Speaker เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มีแบบ อ่าโห volume อยู่ที่ ดี ที เอส Sound Effect นะครับ อื้อหือ โอเค อ่า เราก็จะมาแกะกล่องเจ้าตัวที่เขาให้มาแกะกล่องพรีวิว รีวิวกันนะ กับ TECNO Spark ยี่สิบ Pro นะครับ ส่วน สอง รุ่นนี้ผมขอเก็บไว้ก่อนนะครับ อ่ะ โทษนะครับ ขอเก็บไว้ก่อน เรามา แกะกล่องเจ้าตัวนี้ดีกว่า โอ้ย อุ้ย โทษทีโดนไหม อ่า TECNO Spark ยี่สิบ Pro นะครับ ดูรอบๆกล่องกันก่อนนะครับ สีสันสวยงามครับ Spark ยี่สิบ Pro Tecno Mobile ครับ อ่า เมื่อกี้ก็บอกสเปคไปแล้วเนาะ โอเค นี่เขาสกรีนมาที่นี่เลย เฮ้ย อู้ เพิ่มแรม แปดบวกแปด เป็น สิบหก เลยครับ โอ้โห โอ้โห นะฮะ มี อ่า ดูสเปคอีกทีนะครับ ดู speaker นี่ครับ อ่า ค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ลื่นไหลแน่นอนครับ โซเชียลมีเดียเล่นเกมได้หมดครับ จะดู YouTube หรือว่าจะดูหนังฟังเพลงได้หมดครับ ตัวนี้เกมแน่นอนครับเกมครับได้ชิปตัว จี เก้าเก้า เข้าไปครับ โอ้โห โอ้โหกล้องก็อย่างแจ่มครับ ร้อยแปด ล้านครับ กล้องหลังตัวหลัก แล้วกล้องหน้าอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ โอเค แกะกันเลย อืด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 ปับนะ อันนี้เขาก็จะบอกสเปคทีหนึ่งผมผมก็ข้ามไปแล้วกันเนาะไม่ต้องบอกนะอ่ะ เอ็น เอฟ ซี ด้วยแฮะนี่ไง เอ็น เอฟ ซี นะ สำหรับใครที่จะแตะนู่นแตะนี่นะครับ เอ็น เอฟ ซี ได้นะครับ เอาเราขอแกะเลยนะครับ อุ้ย สีลืมบอกสีไป แต่สีนี้สวยมาก สีนี้สวย สีนี้สวย เอ่อ ตัว Spark ยี่สิบ Pro นะครับ ก็จะมีสี่สีด้วยกันนะครับ ก็จะมี Moonlit Black นะครับ แล้วก็ Frosty Ivory แล้วก็ Sunset Blush แล้วก็ Magic Skin Green นะครับ แต่ตัวผมที่เขาให้มารีวิวก็จะเป็น Magic Skin Green นะครับ สวยอ่ะ อ่าครับแกเฮ้ย กล้องหลังนี่มันคุ้นๆนะเนี่ย เหมือนอะไรเอ่ย ทรงกล้องหลังนี่คล้ายๆ รุ่นผลไม้รุ่นหนึ่งนะครับนะฮะดูดูจีอ่ะ ใครใครเห็นแต่แต่กล้องหลังนี่ก็นึกว่าเป็นยี่ห้อแบรนด์ผลไม้แน่นอน อ่า นี่ฮะ ดูตัว body ก่อน นี่ฮะ ดู body กล้องหลังโมดูลกล้องนี่มันคล้ายๆอะไรนะ คุ้นๆนะ โอ้โหเลนส์หลักร้อยแปดล้านพิกเซลฮะ แล้วก็มี เลนส์ macro ด้วย อ่า เลนส์ macro เลนส์ macro สองล้านพิกเซล แล้วก็ เอ ไอ Cam นะครับ แฟลชเป็นแฟลชคู่นะครับ Dual Dual Flashing นะครับ Flashlight โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยชนผนังนิดนึง นี่ฮะ มีตัวช่องสายเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วย มีไมค์มี ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวนี้ใช้ C แล้ว ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ด้วย ลืมบอกตัวนี้ไป ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ แล้วก็มีลำโพงนะครับ Dual Speaker แน่นอน ต้องมีล่างบน อ่า Dual Speaker นะครับ เอ่อ ให้ผิวสัมผัสมันเหมือนสักๆนิดนึงนะ ฝาหลังสักๆ เป็นแบบฝาหลังด้าน อ่า แต่ตัวตัวกรอบนี่จะเป็นแบบมันๆเงาๆนะครับ ก็ดีนะครับ ทำให้มันดูหรูหรานะครับ ทำให้ดูโอเคครับหรูหราเลย อืม เป็นกรอบเหลี่ยมนะ แต่หน้าจอเป็นทรงโค้งโค้งมนๆนิดนึง อ่าขอแล้วก็มีที่สแกนนิ้วมือด้านด้านขวานะฮะ เปิด power แล้วก็สแกนนิ้วมืออยู่ปุ่มเดียวกันนะ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะ นี่สวยงามนะครับ ดูก่อนนะ โอ้โห เฮ้ย ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย ข้างหลังมันเป็นลายแบบ ลายแบบ ดูอ่า เอ่อ เมื่อกี้ผมพูดสีอะไรนะ อ่า Magic Skin Green มันไม่ใช่ว่าเป็นนี่นะ เป็นแบบ เฮ้ย ออกแนวแบบ อ่า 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 ออกแนวแบบธรรมชาตินะ เป็นลายลาย แล้วโมดูลกล้องนี้เขาจะมีแบบขึ้นมานูนิดนึง อ่า แล้วก็มีเขียนว่า ร้อยแปดล้านพิกเซลนะครับ อืม ตัวนี้อาจจะเป็นรอยนิ้วมือได้นะ แต่ แต่คงไม่มีใครไปโดนตรงนี้นะ เดี๋ยวผมขอเปิดเครื่องนิดนึงนะครับ
เอาละครับเราก็มาต่อกันเลยนะครับกับ TECNO SPARK ยี่สิบ Pro นะครับ หลังจากที่ผมตั้งค่าแล้วก็ ลงเกมไปบ้างแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาสแกนลายนิ้วมือนะครับ แป๊บเดียวครับ เข้ามาในเครื่องแล้ว อ่าเนี่ยฮะ เข้ามาที่เครื่องแล้ว เข้ามาที่หน้าจอแล้วนะครับ ปลดล็อกได้เร็วมากเลยครับ กับสแกนลายนิ้วมือเนี่ย แค่ยังไม่ทันจะล็อกเลย อ่าเนี่ยปลดแล้วเนี่ย เร็วมาก ถือว่าเร็วมาก แล้วก็ทัชสกรีนเขาก็ลื่นไหลครับ ถือว่าลื่นไหลมากครับ ผมก็ลงเกมไปหลายเกมอยู่นะ ก็จะมีทั้ง Free Fire นะครับ แล้วก็ eFootball แล้วก็ Call of Duty แล้วก็ อ่า Genshin Impact นะครับ อืมฮึ นี่ฮะ ก็ลื่นไหลครับ ลื่นไหลมาก มาดูที่ตั้งค่ากันนะ เอ่อ การตั้งค่าเราก็มาดูที่ อ่า โทรศัพท์ของฉันก็จะมาดูสเปคนะครับ ก็มีอย่างนี้ เขามีระบบปฏิบัติการ HiOS นะครับ เวอร์ชันใหม่ครับ วี สิบสามจุดห้าจุดศูนย์ นะครับ อ่า TECNO SPARK ยี่สิบ Pro นะครับ อืม ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน Android สิบสาม นะครับ อ่า ชิปเซ็ตนะครับ Helio จี เก้าสิบเก้า ครับ ชิปเล่นเกมครับ ชิป gaming ตัวจริงเลยครับ แล้วก็กล้องหน้าครับ ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับ คมชัดแน่นอน แล้วกล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลครับ จัดเต็มมากเลยครับ อ่า ให้แรมมาที่ แปด มันมีสองรุ่นนะฮะ สองรุ่นย่อยนะ อ่า รุ่นที่เป็นแรมแปดกับแรมสิบสอง นะครับ แล้วก็เพิ่มแรมเสมือน ตัวแรมแปดก็จะเพิ่มได้อีก แปด ก็จะเป็น อ่า สิบหก เลยนะครับ ส่วนตัวที่เป็น แรมสิบสอง ก็เพิ่มได้อีก เก้า ก็เป็น ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ เนี่ยฮะ อ่า ตัวนี้ให้ดู เขาจะมีเพิ่ม สาม เพิ่ม ห้า แล้วก็เพิ่ม แปด นะครับ เป็นแรมเสมือนของรุ่นนี้นะครับ ส่วนรอม ส่วนรอมก็จะเป็นรอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ อ่า สองห้าหก กิก แต่ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นแรมสิบสอง เลย แล้วเพิ่มแรมเสมือนได้อีก เก้า นะครับ ก็เป็น ยี่สิบเอ็ด เลยนะ จัดเต็มมากครับ โอเค อ่ะ เราก็มาดูอะไรดี Facebook กันก่อนไหม นี่ ลื่นแน่นอนครับ ตามนิ้วฮะ ตามนิ้วครับ ถือว่าตามนิ้วมาก เอ่อ
เมื่อก่อนนั้น
ร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ
อาตมาและก็ชาวบ้านเมื่อ
อืมอืมค่าหมู โอเค แล้วก็สามารถทำหน้าจอลอยได้ด้วยนะเนี่ย อ่า หน้าจอลอยคุณก็สามารถเปิดหน้าจอลอยได้ แล้วก็ทำอย่างอื่นไปด้วยก็ได้ อ่า หรือว่าจะทำหน้าจอแยกก็ได้นะครับ อ่า เล่น Facebook ไปด้วย หรือจะทำอะไรดีอ่ะ เอ่อ ดู YouTube อ่า ดู YouTube ไปด้วยก็ได้นะครับ ข้างบนก็เล่น Facebook ไป ข้างล่างก็ดู YouTube ไป
เกิดมีคนเสียชีวิต
อ่า คุณก็แยก นี่เอาเนาะ นะดู YouTube ได้ด้วย เล่น Facebook ได้ด้วย อ่า ทำหน้าจอแยกนะครับ โอเค อืม ลื่นมาก ลื่นปลื้ด ลื่นปลื้ด อ่า ตัวนี้ลองใส่เคสดูแล้ว ก็เคสก็ครอบคลุมดีนะ ตัวเคสด้านหน้าเขาจะเหมือนเหมือนมันจะเขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ยเป็นออกมานิดนึง เป็นกรอบออกมา เวลาวางเวลาอะไรก็สบายใจหายห่วง เนาะ แล้วก็ตัวด้านหลังนะ ด้านหลังเขาก็หุ้มมาดีฮะ เนี่ย กันเป็นแบบนูนขึ้นมากันกันเลนเลยอะ วางไปกับพื้นวางไปกับเนี้ย มันก็ไม่โดนเลน อ่าฮะ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสี อ่า Magic Skin Green นะครับ เป็นสีเขียวแต่มีลวดลายด้วยนะ มีเขาเลือกมีอยู่สี่สีนะ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ดูว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ สมาร์ทโฟน TECNO SPARK ยี่สิบ Series มีด้วยกัน สาม รุ่นย่อยนะครับ ก็มีทั้ง TECNO SPARK ยี่สิบ ซี TECNO SPARK ยี่สิบ และ TECNO SPARK ยี่สิบ Pro นะครับ รุ่น TECNO SPARK ยี่สิบ ซี นะครับ จะมีด้วยกัน สี่ สีคือ Gravity Black Mystery White Magic Skin Green และ Pengo Gold นะครับ ส่วนในรุ่น TECNO SPARK ยี่สิบ มี สี่ สีเช่นกันครับ แต่มีสี Gravity Black Cyber White Magic Skin Blue และ Neon Gold นะครับ และ TECNO SPARK ยี่สิบ Pro มี สี่ สีเช่นกันครับ แต่มีสี Moonlit Black Frosty Ivory Sunset Blush และ Magic Skin Green นะครับ ในคลิปนี้ผมก็มาพรีวิวกันเท่านี้ก่อนเนาะ อืม สวยงามมาก ในอ้า อ้า ลืมบอกไป ในเรทราคา สี่พัน กว่าถึง ห้าพัน กว่านะ มีสองรุ่นนะ สี่พัน สี่พัน ปลายๆกับถึง ห้าพัน กลางๆ อ่า พูดอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเปิดตัวเราค่อยไปดูกันอีกทีว่าเท่าไหร่เนาะ ในเรทราคานี้ถือว่าคุ้มมากเลย สี่พัน กว่ากับ ห้าพัน กลางๆ เนี่ย เนี่ย แล้วก็มีตัวเนี้ย มันเป็นเหมือนปลดล็อกหน้าจอ อ่า สวยงาม เนี่ย แค่แตะนิดเดียวอ่ะ มันปลดล็อกให้แล้วอ่ะ โอเค ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ไว้คลิปหน้าผมจะมา ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม แล้วก็ถ่ายรูปให้ดูเนาะ โอเค งั้นคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ